ตัวเริ่มเลยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
ตายอ่ะเออ
หมดสภาพเลย
มาไป ถ่ายเลย นี่จริงรีบเหรอ เมื่อกี้สภาพหัวทิ่ม ตอนนี้คืออะไรรถติดไฟแดงตื่นเลย แล้วทำไมต้องนั่งตักคนน่ะ มันเนียนนะเนี่ย มันเนียนมาก แบบ เฮ้ย สภาพ ถึงแล้วเมื่อ ไม่ตื่นเหรอ ตื่นหรือยังทำไมคะ เป็นอะไรคะคนเนี้ย โห เหมือนหมาจิ้งจอกเลยอะมุมเนี้ย ดูดิ แดงหิวข้าว อยากกินน้ำพริกผักค่ะ ไปตลาดกันไหมแต่ว่ามันต้องไปแบบสายๆป่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำธุระเสร็จแล้วค่อยไปเนาะโอเคได้
ส่งวัด
ไว้แรง สวยมากเหมือนอยู่ทะเลจริงๆ ไม่เกินจริง
โอ้ย
ไม่เอาแล้วก็ไม่สนใจ
ปะคะ ไอ้มะ
<laughs> เมื่อกินหญ้าอย่างเดียว
น่าจะแบบว่าเมื่อบอกว่าเก่าแล้วจ้ะ
โอ้ย
ไป
โอ้โห
โอต้าจี
เจ้าถิ่นประจำสวนนะจ๊ะ <laughs> ตอนแรกมองยังไงไม่รู้นึกว่าเป็นขอนไม้
เอาปลาขึ้นมากินตัวเริ่มเลยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
ตายอ่ะเออ
ไหนอะ วาย
ขาวนั่นน่ะ
ฆาตกร โอ้ยเบล วันนี้เบลเจอใครคะ วันนี้เบลเจอใบเตยใบตองเจ้าส่วนอีแม่นั้นหน้าเกือบแหกเดินไปบอกเขาว่าเฮ้ยหน้าน้องเหมือนใบเตยใบตองเลย อืมนั่นเจ้าของสวนกลับมาว่า เตยตองเองค่ะ <laughs> เอออายอะเตง
อืมแต่น้องน่ารักมากเลย
เขินอะ
น้องที่ชอบติดไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่น้องที่ชอบติดโบ ที่ไปเล่นน้ำแล้ว ตัวหนึ่งไปกับพ่อตัวหนึ่งอยู่กับแม่แล้วมีตัวหนึ่งหอนอะ
อ๋อ
บ้านนั้นแหละ ไปไหนคะเบลอ๋อจะมาชมนกชมไม้ตรงนี้เหรอคะ หรือยังไงฮะอ๋อหนูต้องแวะตรงนี้เหรอคะ ไม่แวะวันหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ยวันนี้น้ำสูงเบลไม่ลงนะวันเนี้ย
ผมตัวเองเปียกไหมเวลาวิ่ง
เปลี่ยนดิเปลี่ยนทั้งหัวเลยค่ะ เมื่อทำอย่างเงี้ยพี่ทำอย่างงี้บ้างได้ไหม
What?
ถ้าเอาอะไร วันนี้
อันนี้หมดแล้วเหรอคะ
พอแล้วค่ะ จริง ทำไมน้ำมันขมๆอ่ะ
นี่น้ำไอเมอร์ น้ำน้องอ่ะ
มามา มานอนตักไหมโอ้ยส่งเสียงนะ ดูตูด ดูตูด โอ้ยเหนื่อยมันง่วงตาจะปิด
หมดสภาพเลย ทั้งคนทั้งหมาข้างหลัง โอเคไหมเบล โอเคอยู่เนาะ
หิวแล้วเอาอันนี้ เอาไก่ฉีกหนึ่งค่ะแล้วก็เอาหมี่คลุกหนึ่งอันนี้เราได้ใช้คนละครึ่งเราจะใช้ให้คุ้มหนำใจเลยบ้านร้านน้ำร้านประจำคุณแฟนมาสองสามรอบแล้วไม่เจอป้าหยุดป้าป้าไม่สบายป้าเจ็บขาวันนี้ป้าเลยจ่ายเป็นค่าปรับเป็นชาไทยกับน้ำผึ้งมะนาวอร่อยมากให้อภัยป้าเลย อืมของกินเยอะแล้วนะเราอ่ะ นิดเดียวเอง ป้า
จ๋า
อยากกินผลไม้ที่เขาจะมีไหมนะ
ไปจ้ะ
แตงโมกับสับปะรดเราว่านะช่วงเนี้ยคนละครึ่งอ่ะร้านไหนรับที่เป็นร้านของกินอ่ะเราว่า work มากเลยนะเพราะว่าคนที่ได้คนละครึ่งอ่ะเขาก็อยากใช้คนละครึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันคุ้มเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันค่อนข้างเงียบ อุ้ยร้อนอ่ะปกติเป็นคนที่ไม่กินของทอดสักสองสามเดือนจะกินสักครั้งหนึ่ง หืม หืมอร่อย
แกะพริกให้น้อง
พี่อยู่ฝั่งซิงของซินเป็นมีไก่ฉีกส่วนของพี่โมเป็นหมี่คลุกอุ้ยแกฉันใช้คนละครึ่งซื้อมา
อืม
ฉ่ำฉ่ำ
ไม่กินหรอ อ๋อจริงไม่มีผัก
มันมีประโยชน์เกินไป
เดี๋ยวนะ
ครับ อ๋อ ไปหยิบออกให้หน่อยเร็ว
กินผักอันนี้มันถึงผักสลัดอ่ะ ไม่กินหรอ นะ
ๆอืม โอ้โหเปียก ลืมลืมลืมว่าเป็นมะนาวเต็งเต็งตัวอะไรไม่รู้นู่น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  มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เลิศมากคือเราเป็นคนชอบกินกระเจี๊ยบต้มมากแต่ว่าวันก่อนเจอคลิป TikToker คนหนึ่งกินกระเจี๊ยบแล้วมันมีน้องหนอนข้างในอ่ะระแวงเลยกลัวหนอน
ออร์แกนิกเหรอ
ขอบคุณครับแดงน้องระเบิดเหมือนไข่แมงวันเลยดูเด็ก
ระเบิดอาหารคำพูด
โอ๊ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
หรือเขาเขากินแล้ว นานๆกินทีคืออร่อยมาก หอม แป้งบัวลอยคือหนึบหนึบนุ่มนุ่ม
หอยบิน อุ้ยสรุปน้ำพริกเป็นหมัน
อืม เผ็ดเหรอมาก อืม อืมอืมอร่อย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 
เรามาลุ้นกันว่า
จะได้กินยัง เขาไม่อยากเลิกกินกุ้งพี่เขาควรขายสีเนาะอย่างนี้มันไม่ลงตัว ฟันเหยินแน่กิน
<laughs> หลังจากที่กินกุ้งดูดิผื่นขึ้นเต็มเลย คันมาก สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะเป็นคือแพ้กุ้งทุกคน คือเราไม่รู้ว่าเราแพ้กุ้งหรือแพ้อะไรนะ วันก่อนก็แพ้ แต่วันก่อนอะกินเป็นยำกุ้งสดทำเอง พี่โมเป็นคนล้างกุ้ง แล้วก็ซินเป็นคนยำ ส่วนวันนี้กินเป็นกุ้งเผาก็ไม่รอดอืมเพราะตอนแรกพี่โมคิดว่ากินสุกจะรอด แต่ว่ากินกุ้งมาตลอดชีวิตไม่เคยเป็นเลยนะ มีช่วงโควิดที่กินข้าวผัดกุ้งแล้วเป็นผื่น อันนั้นคือผื่นบวมขึ้นมาหนักมากอะหลังจากนั้นเราก็กินอีก แต่ว่าก็ไม่แพ้ จนกระทั่งมาเนี่ย เดือนเนี้ย อยู่ดีๆก็แพ้แบบไม่มีเหตุผลไม่มีวี่แววเลยว่าจะแพ้กุ้ง เศร้าอ่ะ ถ้าจะต้องหยุดกินกุ้งไปตลอดชีวิตคือคงเสียใจน่าดูเพราะมันเป็นของที่ชอบมาก ชอบมาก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 แต่ถ้าแพ้ก็คงทำอะไรไม่ได้ ไปแล้ว ไปกินยาอาบน้ำนอนดีกว่า บ๊ายบาย